ไหนพี่สัมภาษณ์หน่อย พี่กินมันไปโดยที่พี่ไม่รู้จักมันเลย <laughs> อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นลีบะก้าง
ลี
ลีบะก้างเนี่ยครับ
ลีบะก้าง ขมๆ หน่อยใช่ไหม
แม่นครับ
โอเค อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เอาใบเดียวกัน
ครับผม
เดี๋ยวนะ อันนี้ล่ะ
คาวตองครับ
คาวตอง
ครับผม
อ๋อ เคยได้ยินชื่อ อันนี้ล่ะคะ
นี่ผักบั้ง
ผักบั้ง เดี๋ยวนะ อีกนะ <laughs> อันนี้รู้จัก อันนี้รู้จักเนาะ <laughs> อันนี้ล่ะคะ
นั่นคืออันนี้ยังแอ่
เล็บคุด อ๋อ อันนี้ ตามโรงเรียนเยอะ อันนี้คาวตอง ครับ เดี๋ยวอีกนะ เดี๋ยวนะ มันมีอันนึงพี่กินไปแล้ว โดยที่พี่ไม่มีโอกาสได้รู้ชื่อมัน ขมนิดๆ มีกลิ่น มีขนนิดๆ อันนี้ล่ะคะ อันนี้คือ
เหมือนกันตั้งอันนี้ครับ แต่มันเป็นยอดมัน
อ๋อ อ๋อ หมดละ อันนี้
ผักไผ่
ผักไข่
ไผ่
ผักไข่ ผักไป
ผักไผ่อะครับ
ผักไผ่
ครับผม
อ๋อ ผักไผ่ ขอบคุณครับ หมดแล้ว <laughs> ลาบไก่ อันนี้ลาบไก่ อันนี้ต้มไก่ นี่กินเมนูบ้านๆ เช้าเย็นกันจ้า กับผัดสารพัดผัก ต้มไก่บ้านโฮ่ง